สวัสดีครับผมมายิงปลาแล้วครับ มาหมายเดิมครับผม ที่รอบที่แล้วที่พูดไว้ครับว่าจะมา ใหม่ครับ นี่ก็มาอีกแล้วครับผม มาก็เที่ยงแล้วครับผม ออกจากบ้านนู่นครับ ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงครึ่งครับผม ตอนนี้ก็บ่ายโมงครับ ใช้เวลาชั่วโมงครึ่งครับผม ไกลไปหน่อยครับหมายสี่สิบกว่ากิโลครับผม เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ครับผม เตรียมยางเตรียมอะไรแล้วก็เดี๋ยวเจอกันบนต้นไม้เลยครับผม เดี๋ยวรอดูครับว่าจะได้ปลาไหมผมวันนี้จะเจอปลาไหมครับ ไปครับผมจับไปครับผม มีเวลาครึ่งวันครับผม ต้องรีบหน่อยครับ ไปครับผมลุยเลยครับผม ปีนขึ้นมาครับผม ยางหลุดเฉยครับ เรียบร้อยแล้วผม เดี๋ยวต้องลงแล้วครับ ย้ายที่ดีกว่าครับผม มดเยอะครับไม่ไหวครับผม มดเยอะมากเลยครับผม น่าจะมีทุกต้นเลยครับ ปลาช่อนน้อยครับ เรียบร้อยครับผม <laughs> เก็บแต้มไว้ก่อนครับผม นี่ครับ สายน้อยครับผม ใช้เงี้ยงเดียวนะครับ นี่ครับ ตัวแรกครับผม ตัวใหญ่ก็น่าจะมีครับ มาถึงที่เดิมแล้วครับผม เดี๋ยวรอดูครับผมว่าจะเจอปลาไหมผมเพิ่งปีนขึ้นมาถึงเลยครับผม เหนื่อยแล้ว ยังไม่หายเหนื่อยแล้วผม เดี๋ยวรอดูครับ ว่าจะเจอปลาไหมผม บ่ายสองแล้วครับ เดี๋ยวรอดูครับผมว่าจะเจอปลาไหม โอ้ย ยิงไม่โดนนะผมปลาช่อนครับ เจอแล้วครับปลา ยิงปุ๊บโผล่มาแล้วครับผม โดนไหมครับ อุ้ยไม่โดนครับผม ไม่โดนครับ เอาโดนครับผม เอาขาดครับผมโอ้โห ปลาช่อนครับ โอ้ยพลาดครับผม น้ำขุ่นเลยครับผม โดนไม่เต็มครับ อืมพลาดครับผมปลาช่อนครับ ไซส์ใหญ่อยู่นะครับเนี่ย มันเจ็ดขีดน่าจะได้ครับผม เสียดายครับ ไม่โดนแล้วครับผมตัวนี้ ไซส์เจ็ดแปดขีดแล้วครับผม ลูกตกครับ เผื่อน้อยไปครับผม ไม่น่าโดนครับผม หญ้าบังครับ อืมไม่โดนครับผม เห็นแต่หางครับผม เรียบร้อยครับผมตัวนี้ ลูกมันขึ้นครับผม แสดงว่าต้องเล็งต่ำกว่านี้ครับ ผมไปเล็งตรงตัวแล้วผม ลูกมันเบาครับ ใส่ยางเยอะเกินครับผม ลูกมันก็เลยขึ้นครับ หรือเล็งต่ำครับผม เล็งต่ำนี่โดนแล้วผม ยิงไม่ถนัดครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นลูกหนักดีกว่าครับ อันนี้ดอกเบาไปครับผม เงียบ เต็มเต็มเลยครับผม ตรงกลางเลยครับ กว่าจะโดนครับผม กว่าจะรู้จุดครับ ยิงพลาดไปหลายตัวเลยครับผม อันนี้น่าจะตัวเดียวกับเมื่อกี้ครับผม ที่ยิงไม่โดนครับ อีกตัวก็ ยิงโดนก็หลุดครับผม เซ็งเลยครับ ลูกดอกเบาไปครับผมยิงแล้วลูกมันขึ้นครับ อันนี้ผมเล็งต่ำครับผม โดนจุดแล้ว โดนแล้วครับ โดนไหมครับเนี่ย โดนครับผม ดึงไปนู่นครับ ขึ้นขึ้นมาถึงแล้วผม หอบยังไม่หายเหนื่อยแล้ว ขึ้นมา ปลาช่อนเยอะครับผม โอ้โดนแก้มครับ เกือบไม่โดนนะครับผมตอนนี้ก็เกือบไม่ได้กินครับ มือสั่นครับผม เพิ่งขึ้นมาถึงแล้ว นี่ครับผม ค่อยๆขึ้นมาอยู่ครับผมกำลังจะจิบน้ำครับ ยิงไม่รู้ยิงโดนนี่ หางอยู่ไปนี้ครับผมแต่งงแล้วยิงโดนฉลับครับผม น่าจะเข้าตัวนี้นะครับน่าจะทะลุดังนี้ครับ เพราะว่ามาหางข้างให้ผม แปลกครับยิงโดนแค่แก้มครับผม <laughs> เนี่ย เดี๋ยวเก็บปลาลุยกันต่อผม น่าจะได้เจอครับผม เดี๋ยวรอดูครับผม ดูดอกก็เปลี่ยนครับผมเปลี่ยนเป็นสามสิบห้าเซนครับผม หัวพอกไม่รู้กี่เซนครับ หัวพอกสี่เซนครับผม สี่ห้าเซนเนี่ยครับ เดี๋ยวลุยกันต่อผม เก็บปลาครับผม เก็บปลารอต่อครับ วัวผม ลอยแล้วครับแกะเชือกยังไม่เสร็จเลยครับผม ลอยจะๆเลยครับ เชือกพันครับผม ดูครับลอยโคตรนิ่งเลยครับผม ปล่อยไว้ก่อนนะครับ แกะเชือกก่อนครับผมนี่ครับเชือก พันกันนูเนียเลยครับผมปลายังไม่ทันได้เก็บเลยครับ จบเลยครับผม ดึงดึงมาไวไปหน่อยครับ ก็เลยพันเลยครับผมทีนี้ เดี๋ยวแกะเชือกก่อนครับผม สรุปไม่เจอปลาแล้วครับผม เงียบกริบเลยครับตั้งแต่เจอปลาลอยไม่ได้ยิงไปทีนึงครับผม ตั้งแต่นั้นก็ไม่เห็นนะครับ ไม่ลอยเลยครับผม สี่โมงแล้วครับผมปลาก็ไม่เจอแล้วครับ สงสัยต้องย้ายไป ต้นเดิมครับผม น่าจะยังได้เจอครับต้นเดิม สรุปไม่เจอปลาแล้วครับผม ห้าโมงแล้วครับ กลับบ้านแล้วครับผม วันนี้ ไม่ค่อยหมานสักเท่าไหร่ครับผม <laughs> ไปครับผมเดี๋ยวไปดูปลาครับ ไปดูผลงานครับผม นี่ครับผมผลงานครับ พอได้กินครับผม ไซส์ประมาณห้าขีดได้ครับตัวนี้ ที่หลุดไปน่ะประมาณนี้ครับผม เสียดายครับผม แล้วก็เจออีกตัวหนึ่งครับผมมัวแก่ตัวนี้อยู่ครับเชือกพันครับผม หนีไปเลย ขึ้นอย่างช้าเลยครับเสียดายครับผมไม่ได้ยิงครับ วันนี้ไม่เจอเยอะเหมือน วันก่อนที่มาครับ วันนี้น่าจะได้ยิงไปหกเจ็ดทีครับผม ได้มาแค่สามตัวครับผม กลับบ้านแล้วครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม ดูครับ บรรยากาศครับผม กลับบ้านแล้วครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม